สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉัน พบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะครูปูกับครูเมย์นะคะ ก็จะมาพบกับเด็กๆอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไรคะครูเมย์
วิทยาศาสตร์แสนสนุกค่ะ
โอ้โหน่าเรียนจังเลยค่ะครูเมย์เดี๋ยววันนี้ครูเมย์จะมีอะไรให้เด็กๆดูคะ
ใช่ค่ะ วันนี้มีการทดลองค่ะ
อ๋อมีการทดลอง เอ๊ะเด็กๆจะทำการทดลองไหมคะน่าตื่นเต้นจังเลย เดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันดีกว่า สำหรับวันนี้เราจะมาทำการทดลอง เจ้าเกลือจอมพลัง
อุปกรณ์ที่เด็กๆต้องเตรียมนะคะก็คือ หนึ่ง เกลือ สอง ไข่ไก่ สาม น้ำเปล่า สี่ ช้อน และห้าค่ะ แก้วน้ำ
ขั้นตอนในการทดลองนะคะ ผู้ปกครองนะคะ หาแก้วน้ำมาให้เด็กๆสองใบนะคะ สามารถใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เด็กๆรินน้ำลงในแก้วค่ะ รินน้ำลงในแก้วนะคะ ใส่ให้ปริมาณเท่ากันทั้งสองแก้วนะคะ จากนั้นนะคะ เด็กๆใส่เกลือลงไปค่ะ ในแก้วใบที่หนึ่งนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ประมาณสี่ช้อนนะคะ เอาเด็กๆคนให้เกลือละลายนะคะ คนให้เกลือละลาย เด็กๆสังเกตดูความแตกต่างด้วยนะคะ อ่า ดูสิคะว่าตอนนี้น้ำเรามีสีอะไรคะ อ่า เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ คนให้เกลือละลายนะคะ เด็กๆนะคะ หยิบไข่ขึ้นมาหนึ่งฟองค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปใส่ในแก้วใบที่เราไม่ได้ผสมเกลือนะคะ คือน้ำเปล่าลูก อ่ะ หย่อนลงไปเลยนะคะ เบาๆนะคะ ติ๊กต๊อก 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 ว้าว ไข่จมหรือไข่ลอยคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาสังเกตนะคะ ในแก้วที่มีเกลืออยู่ค่ะ เด็กๆหยิบไข่ขึ้นมาค่ะ อ่า นะคะ แล้วค่อยๆหย่อนลงไปค่ะ เด็กๆสังเกตดูความแตกต่างนะคะ หย่อนลงไปเลยนะคะ อ้าว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไข่ที่มีเกลืออยู่ข้างใน เป็นไงคะ จมหรือลอยคะ ลอย แล้วไข่ที่เป็นน้ำเปล่าล่ะลูก จมหรือลอยคะ อ่า เด็กๆช่วยคุณครูตอบหน่อยค่ะ จมนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการทดลองต่อยอดกันนิดนึงนะคะ เด็กๆ เกี่ยวกับการแยกชั้นนะคะ ระหว่างน้ำและน้ำเกลือนั่นเอง อ่า เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเพิ่มอุปกรณ์นะคะ คือสีนะคะ ถ้าที่บ้านมีอยู่แล้วนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ อ่า เด็กๆ เทน้ำลงในแก้วค่ะ อ่า เราเทน้ำลงในแก้วนะคะ อ่า เราใส่เกลือก่อนนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เด็กๆคนค่ะลูก คนให้เกลือละลายนะคะ อ่า ต่อไปเด็กๆใส่สีอีกแก้วใบหนึ่งนะคะ ใส่สีลงไปนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เด็กๆ อ่า ต่อไปนะคะ เด็กๆเทน้ำเกลือลงไปค่ะ ใส่ลงแก้วเปล่านะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เด็กๆใช้นะคะ ที่ดูดสีนะคะ อ่า หรือว่าสลิงนี่เองนะคะ ดูดสีขึ้นมาค่ะลูก อ่า ดูดขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในแก้วที่มีน้ำเกลือนะคะ แต่เด็กๆต้องใส่เบาๆนะคะ อ่า อย่าให้น้ำเกลือสะเทือนนะคะ ใส่เบาๆค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ เด็กๆดูความแตกต่างด้วยนะคะ อ่า เด็กๆสังเกตดูความแตกต่างค่ะลูก อ่านะคะ เมื่อเด็กๆใส่น้ำที่ผสมสีเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เรามาลุ้นดูกันนะคะ ว่าไข่จะอยู่ในช่วงไหนนะคะ อ่า เด็กๆสังเกตดูนะคะ เด็กๆ อ่า คิดไว้อยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะ อ้าว เรามาลุ้นกันค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เอ๊ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า ไข่จะอยู่ชั้นไหนคะเด็กๆ ไข่จะอยู่ชั้นกลางนะคะ ชั้นกลางของแก้วนะคะ ทำไมจึงลอยอยู่ในชั้นกลางคะ ก็เพราะว่าเมื่อเราเติมน้ำเกลือลงไปในน้ำ น้ำเกลือก็จะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำนะคะ เกลือก็จะไหลไปอยู่ด้านล่าง ก็จะดันน้ำเปล่าที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า ให้ลอยขึ้นไปอยู่ด้านบนนะคะ จึงทำให้ไข่ลอยไปอยู่ในระหว่างชั้นของน้ำเปล่าและน้ำเกลือนั่นเองค่ะเด็กๆ จากการทดลองเจ้าเกลือจอมพลังนะคะ เด็กๆก็ได้ดูแล้วใช่ไหมคะว่าเจ้าเกลือมีความหนาแน่นมาก สามารถพยุงยกไข่ให้ลอยขึ้นได้ค่ะ